เมื่อการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่แล้วที่กรุงริโอเดจาเนโรได้มีการนำกีฬาที่ห่างหายไปนานถึง 116 ปี กลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง กีฬาที่ดูแล้วสบายตาด้วยท่วงท่าสวยงามของนักกีฬาและบรรยากาศสนามแข่งขันที่ร่มรื่นเขียวขจีไปกับต้นไม้สองข้างทางอย่างกีฬากอล์ฟนั่นเอง ซึ่งการกลับมาแข่งขันในโอลิมปิกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1900 ครั้งนี้ก็สร้างความตื่นตัวและสั่นสะเทือนในวงการกอล์ฟไปได้หลายริกเตอร์ เพราะการแข่งขันกอล์ฟในโอลิมปิกเกมส์อนุญาตให้นักกีฬาอาชีพเข้าร่วมแข่งขันด้วย แตกต่างจากมวยสากลที่ห้ามนักมวยอาชีพเข้ามาล่าเหรียญทอง จนทำให้นักกีฬากอล์ฟทั่วทั้งวงการต่างพุ่งเป้าไปที่จะคว้าเหรียญทองให้จงได้ ซึ่งการแข่งขันกอล์ฟในโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่แล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่มุ่งมั่นที่สุดเท่านั้นถึงจะได้สัมผัสกับความสำเร็จ เพราะในการแข่งขันกอล์ฟหญิง ผู้ที่คว้าเหรียญทองไปคล้องคอได้สำเร็จก็คืออินบีปาร์คนักกอล์ฟสาวจากดินแดนแห่งบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปอย่างเกาหลีใต้ เพราะในขณะที่หญิงสาวหลายคนในประเทศต่างใฝ่ฝันอยากจะได้เดบิวต์เป็นซูเปอร์สตาร์ แต่กับอินบีปาร์คเธอมีความใฝ่ฝันเดียว นั่นก็คือการเป็นนักกอล์ฟหญิงที่เก่งที่สุด จะมีเด็กอายุ 10 ขวบสักกี่คนที่ไม่อยากเดินบน red carpet แต่อยากจะเดินบนกรีนในสนามกอล์ฟซะอย่างนั้น แต่ความคลั่งไคล้ของปาร์คยังไม่จบแค่นั้น เพราะผ่านไป 2 ปี เธอยอมทิ้งกิมจิที่กินมาตั้งแต่เกิดไปกินแฮมเบอร์เกอร์ที่สหรัฐอเมริกา ด้วยเหตุผลสุดเหลือเชื่อ คือไปไล่ตามความฝันการเป็นนักกอล์ฟอาชีพ ย้อนกลับไปผมว่าตอน 10 ขวบ ผมว่าทำอะไรอยู่เนี่ย แต่สิ่งที่เธอพูด เธอก็ทำมันสำเร็จอย่างรวดเร็วซะด้วย เพราะ full turn มา turn pro ตั้งแต่อายุ 19 หลังจากที่เดินสายตระเวนแข่งคว้าแชมป์มาแล้วทั่วโลก ในที่สุดปี 2016 อินบีปาร์คก็มีโอกาสได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ทุกคนต่างตั้งตารอคอยอย่างโอลิมปิกเกมส์ซึ่งเธอก็ไม่เคยคาดฝันมาก่อน ว่าจะได้เข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ เพราะกีฬาถนัดของเธอไม่เคยแข่งกันมา100 กว่าปีแล้วนั่นเองทำให้เธอคิดในใจทันทีเลยว่า โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ปาร์คยอมหยุดเดินสายแข่งขันในทัวร์นาเมนต์อาชีพ และฝึกซ้อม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  จนเธอพร้อมเต็มที่ในโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิล และความมุ่งมั่นนั้นก็ทำให้เธอมงลงหัวอย่างจัง แต่ไม่ใช่มงธรรมดา แต่เป็นมงกุฎช่อมะกอก พร้อมด้วยเหรียญทองโอลิมปิกมาคล้องคออีกด้วย จากการโชว์ฟอร์มวิบวับวิบวับ แต่หลังจบโอลิมปิกเกมส์ครั้งนั้น กลับมีอาการบาดเจ็บมารบกวนหัวใจของอินบีปาร์คจนฟอร์มของเธอตกลงไปทำให้ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ที่โตเกียวกลางปีนี้ เธอคงไม่สามารถมาช่วยคว้าเหรียญทองให้ทัพนักกีฬาจากเกาหลีใต้ได้ แต่วงการกอล์ฟของเกาหลีใต้ก็ยังไม่หมดหวัง เพราะพวกเขายังมีคลื่นลูกใหม่ที่รุนแรงยิ่งกว่าสึนามิ ให้เป็นที่ฝากความหวังในการเป็นตัวแทนไปคว้าเหรียญทองอย่างโคจินยอง โดยปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีทองของโคจินยอง นักกอล์ฟสาวจากแดนกิมจิคนนี้สุดๆ เพราะหลังจากที่เธอไล่กวาดแชมป์ไปครองมากมาย จนผู้ตามได้แต่มองค้อนจนตาแทบหลุดมาตลอดทั้งปีแล้ว เธอยังได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2019 และคว้าตำแหน่งเบอร์หนึ่งของโลกในวงการกอล์ฟหญิงไปครองอีกด้วย ซึ่งด้วยผลงานทั้งหมดที่บอกมาทำให้โคจินยองจะเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์กลางปีนี้ ด้วยตำแหน่งตัวเต็งเหรียญทองอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะเหรียญทองมีเพียงหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นโคจินยองจะต้องเจอกับบททดสอบจากนักกอล์ฟหญิงเก่งๆ จากทั่วโลกที่จะมาร่วมตัวโชว์วงสวิงกันในครั้งนี้ ซึ่งในบรรดากอล์ฟหญิงมากฝีมือที่มีโอกาสมาเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ ก็ย่อมมีชื่อของคู่ดูโอนักกอล์ฟที่แฟนๆชาวไทยติดตามผลงานมานาน และใฝ่ฝันว่าจะมีโอกาสได้เห็นพวกเธอก้าวไปคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ด้วย นั่นก็คือ 2 นักกอล์ฟสาวชาวไทยอย่างโปรเม เอริยา และโปรโม โมริยา สองพี่น้องจากตระกูลจุธานุการนั่นเอง โดยหลังจากที่พี่น้องคู่นี้เริ่มตีกอล์ฟด้วยกัน ตั้งแต่ฟันน้ำนมยังเต็มปาก แต่เมื่อคุณพ่อสมบูรณ์ ซึ่งมีอาชีพขายอุปกรณ์กอล์ฟไม่ใช่เปิดร้านอาหารที่มีเมนูดังอย่างปูผัดผงกะหรี่แต่อย่างใด ได้เห็นว่าทั้งสองมีแววทางด้านกอล์ฟก็เลยจัดการทั้งผลักทั้งดัน ถึงขนาดที่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงขายทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งบ้าน เพื่อส่งลูกสาวสองคนไปหัดตีกอล์ฟหวังจะเป็นนักกีฬาอาชีพให้ได้ โปรเมก็ได้แต่กล่าวว่า ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป
และในที่สุดความฝันของผู้พ่อก็เป็นจริง เมื่อลูกสาวทั้งสอง turn pro ได้สำเร็จ และยังสามารถโลดแล่นในวงการนักกอล์ฟหญิงอาชีพได้อย่างเต็มภาคภูมิ อย่างที่พ่อมั่นใจมาตลอดจริงๆ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อสมบูรณ์ไม่ได้คิดเอาไว้ก็คือ ลูกสาวของเขาจะไปไกลจนถึงขั้นเป็นนักกอล์ฟหญิงมือวางอันดับหนึ่งของโลก อย่างที่โปรเมเคยทำได้มาแล้วเมื่อ 2 ปีก่อน สร้างชื่อเสียงโด่งดัง จนต้องเอาเรื่องราวไปทำหนังให้คนทั้งประเทศได้ดูกันเลยทีเดียว
แต่หนูจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะพ่อ หนูจะไปเอามือหนึ่งของโลกมาให้ได้
และยิ่งไปกว่านั้นทั้งโปรเมและโปรโม ยังโชว์ผลงานได้สม่ำเสมอ ได้สิทธิ์ไปเล่นในโอลิมปิกเกมส์ที่โตเกียวกลางปีนี้ ในฐานะตัวแทนไทยทั้งประเทศด้วย
เราสองคนเหรอคะ ต้องบอกว่าจริงๆเราทางบ้านก็ สนับสนุนเรามากๆอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบทุนทรัพย์หรือว่าเวลาหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็แบบก็ให้เราเยอะมากๆอะเนาะ
จริงๆต้องบอกว่าวันแรกที่ก้าวไปในหมู่บ้านนักกีฬานะที่โอลิมปิกที่ริโอนะมันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากทุกแมตช์ในชีวิตที่เคยเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็น feeling ของการที่แบบ เป็นนักกีฬาโอลิมปิกแล้วก็ออกไป represent เมืองไทยอย่างแบบ จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปทำหน้าที่ของตัวเองคำว่านักกีฬาเพื่อคนไทยทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยเป็น feeling ที่มันดีมากเลยเป็นอะไรที่เราหาไม่ได้จากแมตช์ไหนเลยในชีวิตตั้งแต่เล่นมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เสียดายมากเพราะว่ามันเป็นความ ไม่ใช่ความคาดหวังของคนอื่นอะแต่เป็นความคาดหวังของเราเองให้กับตัวเองว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญในชีวิตเราอยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ออกไปเล่นด้วยความที่ คิดแค่อย่างเดียวเลยก็คือแบบอยากทำให้คนไทยจริงๆอะไรเงี้ยก็เสียดายค่ะแล้วก็แต่พอโอกาสมันมาอีกครั้งหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเต็มที่กับมันให้ได้สุดความสามารถที่เราจะทำได้เหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็แบบร้องไห้เพราะว่า เรารับรู้ถึงความ มุ่งมั่นตั้งใจความที่เวลาไปไหนคนก็จะเปรียบเทียบพูดตลอดเลยว่าชอบพูดแบบเมย์เก่งกว่าโมหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งในความเป็นจริงในความคิดของเมย์เลยนะเมย์รู้สึกว่า คนเราไม่เหมือนกันอะแล้วเราเปรียบเทียบกันไม่ได้ไม่ต้องบอกว่าน้องเก่งกว่าหรือพี่เก่งกว่าเราแค่ไม่เหมือนกันเป้าหมายในชีวิตเราก็ไม่เหมือนกันเส้นทางในการประสบความสำเร็จของคนเราก็ไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เมย์รับรู้ได้และพี่มีมากกว่าเมย์เป็น10 เท่าเลยคือไม่เคยหยุดพยายาม ไม่เคยเอาคำพูดมาของคนอื่นมาทำให้เราหยุดตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่น จะรอกี่ปีก็แล้วแต่ในขณะที่เวลาที่คนอื่นพูดว่าคงไม่ได้แล้วแหละมาใกล้แล้วก็ไม่ได้จะได้แล้วก็ไม่ได้แต่พี่เมย์ไม่เคยเอาคำพูดของคนพวกนั้นมาทำให้เขาหยุดพยายามหรือว่าหยุดมุ่งมั่นเลยและไม่เห็นตรงนั้นในสิ่งที่เขาเป็นแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเขาคือความภูมิใจในชีวิตเมย์แล้วก็ถ้าเมย์เป็นได้อย่างครึ่งหนึ่งของเขาอะ เมย์ก็จะดีรู้สึกว่าตัวเองก็จะเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่งเลย จริงๆจะเป็นสองคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะรู้สึกว่า มองหน้าตบไหล่ร้องไห้กอดกันนี่ก็รู้ได้แล้วว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตก็จะมีเขาอยู่ข้างๆเสมออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกแล้วก็ไม่ว่าชีวิตคนเราที่เราจะก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตไปได้อะก็คือมีคนที่เรารักเข้าใจเราอยู่ข้างๆเราแล้วเมย์ก็ไม่เคยที่จะไม่มีคนนั้นเลยอะเพราะเมย์ก็มีพี่มีแม่ตลอด
ก็จริงๆต้องบอกว่าปีนี้คนไทยเจอแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะคะก็เราในฐานะนักกีฬาเราก็ทำอะไรไม่ได้ดีไปกว่าการที่เราเองก็จะเป็นกำลังใจกลับไปให้กับทุกคนเหมือนกันแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะก็ผ่านทุกๆอย่างไปด้วยกันเนาะแล้วก็หน้าที่ของเราก็คงจะออกไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อเอาความสุขกลับมาให้คนไทยค่ะแล้วก็เข้มแข็งกันแล้วก็มีความสุขกับทุกๆช่วงเวลาต่อไปแล้วกันเนาะ
ก็ต้องติดตามกันว่าโปรเมและโปรโมจะทำให้คนไทยมีมวลความสุขที่เพิ่มขึ้นจากวงสวิงของพวกเธอหรือไม่ มาช่วยกันส่งใจเชียร์ให้ทั้งคู่ก้าวไปคว้าเหรียญประวัติศาสตร์กลับมาฝากคนไทยให้ได้อิ่มเอมใจกันอีกครั้ง